ผมเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยที่ทำเรื่องนี้ นะครับและก็กำลังได้รับความสนใจจากพี่น้องเกษตรกรในทั่วประเทศ นะครับคือตอล่างก้านแดงก็เป็นหางกั้ง ลดข้อ กรหาที่บอกว่า ใช้ตอกับทุ่มนาหรือท่อมขี้หมูแล้วมันกลาย เราก็เลยแก้ปัญหาครับเราจบเกษตรมา เราตอก้านแดงมาเสียบแทน อันที่สองก็คือ การเสริมราก วันนี้กระท่อมเนี่ยเป็นพืชที่ทุกคนใจร้อนอยากจะปลูกสัก8 เดือนหนึ่งแล้วก็เก็บใบขายได้เลย แต่จริงๆเนี่ยถ้าเพาะเมล็ดใช้ประมาณ2 ปี นะครับถ้าเสียบยอดตอเดียวเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ8 เดือนแต่พอผมคิดตัวนี้ขึ้นมาก็คือ2ราก คือ2ต้น มาอยู่ในต้นเดียวกันนะครับแล้วก็ใช้ยอดหางกั้งขึ้นมาเนี่ย มันจะร่นเวลาจาก8 เดือนเหลือประมาณ5 เดือน นะครับและเป็นคนแรกในประเทศไทยที่ผมทำเรื่องนี้นะครับ ขั้นตอน แล้วก็ใบเบิร์นเนี่ยตัดเหลือครึ่งหนึ่งครับ ตัดเหลือครึ่งหนึ่งแล้วก็เอาใบเลี้ยงออกให้หมด นะครับแต่งกิ่งให้เรียบร้อยก่อน นะครับเสียบตอเดียวเนี่ยรากเดียวจะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ กระตื้อนะครับหลายคนเอาไปเสียบแล้วไม่ติด เพราะอะไรครับเพราะกระตื้อใหม่เนี่ยมันจะมีคราบน้ำมันที่มันใส่มาในมีดเพื่อป้องกันมีดไม่ให้ขึ้นสนิม วันวิธีการก็คือต้องล้างใบมีดก่อน ล้างมีดก็คือไม่ใช่ไปล้างน้ำหรือไปเช็ดนะครับล้างมีดก็คือการ เฉือนกิ่งไม้ทิ้ง นี่คือการล้างมีด นะครับการล้างมีด ยึดใบล่างออกให้หมดเลย นะครับยึดใบล่างออกให้หมด นะครับข้อใบนะครับ เสร็จปั๊บเนี่ยถ้าเราดูครับมันจะมีเส้นผ่าศูนย์กลางของมันอยู่ เราต้องผ่าตามยาวถ้าผ่าขวางแบบนี้พื้นที่การสัมผัสของ ตัวยอดมันจะน้อยนะครับมันจะช้า ความลึกประมาณ2 นิ้วนะครับ จะได้แผลแบบนี้นะครับ แล้วก็การเฉือนตานะครับห้ามเหลาถ้าเหลาเนี่ยมันจะเป็นเสี้ยนนะครับแล้วก็ตัวเนื้อเยื่อเนี่ยก็จะช้ำนะครับอาจจะไม่ติด ดัดหลังนิดนึงครับ ก็จะได้แผลแบบนี้ นะครับประมาณนี้ นะครับ เสร็จก็เสียบเข้าไปไอ้ชิดด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ชิดด้านใดด้านหนึ่ง ใช้เทปปันตาอย่างดีนะครับ เทปปันตาอย่างดี พันจากด้านล่างขึ้นด้านบนนะครับ หมุนต้นไปเลย แล้วก็พันลงล่างอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับเสร็จปั๊บก็ เป็นการควบแน่น นะครับใช้ถุง ตัวนี้ต้นเล็กใช้ถุง จะอยู่ในนี้21วันนะครับบวก2วัน21วันก็คือว่า อยู่ในนี้21วันเสร็จเนี่ย
เพื่ออะไรอะครับ
เป็นการควบแน่นครับ ควบแน่นก็คือเพื่อให้ตัวเนื้อเยื่อต้นล่างกับยอดบนเนี่ยสัมผัสกันเร็วขึ้น
ไม่
นะครับ สองก็คือลดการคายน้ำของตัวยอด ถ้าเราเสียบเปลือยจะไม่ติด อันนี้เรียกว่าการควบแน่น การแดงหางกั้ง ทุกต้นที่เราส่งให้ลูกค้าก็คือจะมีธงตัวนี้ปัก จะไปถึง4ใบเราถึงจะส่งให้กับลูกค้า นะครับ ตัวนี้ไม่ยากเท่าไหร่ ที่ยากก็คือตัวนี้ครับ นี่ ของการเก็บใบจาก8เดือนเนี่ยอาจจะเหลือประมาณ5เดือน เพราะรากมันมากขึ้น ช่วยกันหากินเร็วขึ้นนะครับวิธีการก็คือเราต้องจับเขาเป็นกระท่อมอินจันก่อน ก็คือแฝง แล้วก็ ถูกเอาไว้ ขอย้ำนะครับผมเป็นเจ้าแรกในประเทศไทย ที่ทำเรื่องนี้ มัดให้แน่นเลยครับ มัดให้แน่นเลยครับ
ได้ ได้ ได้ครับ ได้ครับได้ได้เข้ามาเลยนะเข้ามากินข้าวกันมากินข้าวครับผม ครับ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 
เราต้องแต่ง ตัดเลย แล้วก็ ตรงนี้ถ้ากล้องเข้ามาซูมได้ก็จะดีมากเพราะว่า เป็นการเฉือน2ครั้ง นะครับแบบงูเราผ่าซีก จบแล้วครับ1ชิ้นแล้วก็หมุนด้าน มาที่ด้านเราที่เราถนัด
เร็วเร็ว
สวมเข้าไป ใครอยากได้กระท่อมที่ขายเร็ว 5 เดือนนะครับ ลองไปทำเสริม2รากดู ที่บ้านตอนนี้ผมทำถึง3รากนะครับ3รากแต่ว่าทำตามใบสั่ง3รากก็ 3,000 2รากก็ 2,000 รากเดียวก็ 1,000 บอนไซก็ได้อยู่ในกระถาง นะครับ แต่ถ้าเป็นแปลงใหญ่นะก็ ต้นทุนมันจะสูงหน่อยยกเว้นว่าถ้าเราทำเองได้ก็จะดี